เวลาเกิดบอกนิสัยในตัวคุณ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาพูดคุยกันถึงช่วงเวลาเกิดของคนเราค่ะ ที่สามารถจะบอกถึงนิสัยใจคอของคนเราได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นศาสตร์หลักๆมาจากตัวเลขค่ะ แล้วก็รวมกับช่วงเวลาด้วยนะคะ ซึ่งก็มีมานานแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของชาติอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ชาติจีนเขาก็จะมีการทำนายนะคะ นิสัยจากเวลาเกิดนี่แหละค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะนำข้อมูลมาจากตำราพรหมชาติค่ะ โดยทางพระพุทธศาสนานะคะเขามีคำอธิบายถึงจริตว่าเป็นอารมณ์ความประพฤติการกระทำที่สั่งสมมานะคะตั้งแต่อดีตชาติ ซึ่งในตำราพรหมชาติค่ะตำราพยากรณ์ที่ได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวาง ได้ระบุไว้นะคะถึงเวลาเกิดค่ะ จะบ่งบอกนิสัยคนแต่ละคนได้ โดยได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบสอง ช่วงเวลาเกิดค่ะ แล้วจะแบ่งช่วงเวลาเกิดทั้ง สิบสอง ช่วงนั้น เป็นเวลาของสัตว์ทั้งหมด สิบสอง ชนิดค่ะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปฟังพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลาตีห้าถึงหกโมงห้าสิบเก้านาทีหรือผู้ที่เกิดเวลากระต่ายค่ะ บุคลิกของคุณนะคะเป็นคนรักสวยรักงาม สะอาดสะอ้าน ชอบแต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอค่ะ จะค่อนข้างสุภาพพูดจาอ่อนหวาน นอบน้อมถ่อมตนค่ะ ดูเป็นผู้ดีผู้ดีนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่ที่เรียบร้อย นิสัยในตัวคุณนะคะ จะเป็นคนที่นิสัยใจคอดูจะเงียบๆ นุ่มๆ แต่ลึกๆ มั่นใจในตัวเองค่ะ ทะเยอทะยานไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะมีความเข้มแข็งข้างในเนี่ยเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองมากๆ รอบคอบ แล้วก็เป็นนักเจรจาที่ดีค่ะ มีจิตวิทยาสูง มีความเข้าใจคนอื่น มีความใจกว้าง เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว จิตใจอ่อนโยนค่ะ ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ สอง ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้า ถึง แปดโมงห้าสิบเก้านาทีหรือผู้ที่เกิดเวลามังกรค่ะ บุคลิกในตัวคุณนะคะ เป็นคนหยิ่งทะนงในตนเองมากๆ ท่าทางสง่าผ่าเผยค่ะ อาจจะหัวสูงไปสักหน่อย ชอบความหรูหรา มีความทะเยอทะยาน มีความชัดเจนในตัวอย่างมาก และมีความเป็นผู้นำสูงค่ะ อาจจะเข้าถึงยากสักหน่อยนะคะ นิสัยในตัวคุณค่ะ เป็นคนใจกว้าง เด็ดเดี่ยว รักศักดิ์ศรี โมโหร้าย บุมบามมุทะลุ ทำอะไรตรงไปตรงมา ไม่ชอบเล่ห์เหลี่ยมค่ะ ในด้านดีจะเป็นคนที่มักจะได้เป็นหลักพึ่งพิงให้กับคนอื่นอยู่เสมอ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แอบขี้สงสารน้อยๆ อนาคตคุณค่อนข้างจะแจ่มใสค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นบากบั่นของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ สาม ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้า ถึงเวลา สิบโมงห้าสิบเก้านาที หรือผู้ที่เกิดเวลางูค่ะ บุคลิกในตัวคุณ เป็นคนที่หน้าตาดูดี แต่งตัวดีอยู่เสมอ โดยของหรูหราที่มีราคาแพง หรือของที่มียี่ห้อ ภาพพจน์มาก่อนเสมอค่ะ เป็นคนที่ดูเงียบขรึม เรียบร้อยสุภาพ นุ่มนวล มารยาทดี พูดจาหวานหูค่ะ ฟังแล้วชื่นอกชื่นใจ นิสัยในตัวคุณ เป็นคนซ่อนคม เป็นคนฉลาด เก็บความรู้สึกความต้องการได้นิ่งและลึกมากๆ รักการแข่งขันชิงดีชิงเด่น มีความทะเยอทะยานสูง ชอบทำตัวเด่น อยากจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง แถมยังเป็นนักวางแผนที่ชาญฉลาดค่ะ มีความใจแข็ง ไม่หวั่นไหวใจอ่อนง่ายๆ ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครง่ายๆอีกด้วย ใครก็ล้วงความลับจากคนคนนี้ได้ยากค่ะ สี่ ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงห้าสิบเก้านาที หรือผู้ที่เกิดเวลาม้าค่ะ บุคลิกของคุณเป็นเหมือนนักกีฬา แข็งแรง อดทน ร่าเริง คึกคัก ชอบสนุกสนาน ชอบเรื่องตลก รักอิสระเสรี ชอบเป็นนักผจญภัย มีความเป็นตัวเองสูงมากๆ แล้วยังชอบแหกกฎด้วยนะคะ นิสัยในตัวคุณ เป็นคนใจกว้างกระตือรือร้นมากๆ อาจจะไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่ ชอบทำก่อนคิด กล้าลุยค่ะ ลุยไปข้างหน้าแบบไม่หวาดหวั่น เป็นคนจิตใจเข้มแข็ง มานะบากบั่น มีความจริงใจที่สูงค่ะ เป็นคนรักเพื่อนรักครอบครัว แต่เวลามีทิฐิก็จะกลายเป็นคนที่หัวแข็งดื้อรั้นแบบสุดๆ ช่วงเวลาน่ารักจะมีชีวิตชีวา น่าตื่นเต้น แต่เวลาเจอมรสุม ก็ยังลุกขึ้นสู้พร้อมกับรอยยิ้มทั้งน้ำตาได้ค่ะ ห้า ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลา บ่ายโมงตรง ถึงเวลา บ่ายสองโมงห้าสิบเก้านาที หรือผู้ที่เกิดเวลาแพะ บุคลิกของคุณ สุภาพอ่อนโยน นุ่มนวล มีมารยาทที่ดี สุขุมใจเย็น มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบทำตลกให้เพื่อนหัวเราะได้ตลอด บางครั้งก็ดูเศร้าซึมค่ะ อาจจะเพราะเป็นคนที่คิดมากเกินเหตุ นิสัยในตัวคุณ มีจิตใจดี ทำร้ายใครไม่เป็น แต่ถ้าโดนรังแกก็จะสู้แบบยิบตาค่ะ เป็นคนที่มีความมั่นใจ ซ่อนอยู่ภายใน เป็นคนซื่อตรง รักความสงบ เกลียดความรุนแรง อะไรก็ดูดีไปหมด ยกเว้นความดื้อรั้น เพราะคุณเป็นแชมป์ตลอดกาลค่ะ หก ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลา บ่ายสามโมงตรง ถึงบ่ายสี่โมงห้าสิบเก้านาที หรือผู้ที่เกิดเวลาลิงค่ะ บุคลิกในตัวคุณจะเป็นคนเปิดเผย ไม่ชอบอยู่เฉยๆ นิ่งๆ พลังงานเยอะค่ะ เป็นคนใจร้อน ซุ่มซ่าม เสน่ห์ในตัวคุณจะเป็นคนที่ขี้เล่นค่ะ มีชีวิตชีวา ดูเฮฮา ดูคล้ายกระล่อนเล็กๆนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนที่หนักแน่นและจริงใจมากๆ นิสัยในตัวคุณจะเหมือนเด็กๆค่ะ ชอบเล่นพิสดาร เป็นคนฉลาดหัวไวค่ะ ไหวพริบดี กล้าพูดกล้าทำ เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นนักวางแผนที่ดี รู้จักเอาตัวรอด มีเล่ห์กลค่ะ แต่ไม่ทำร้ายใครลับหลังแน่นอน มีความสามารถรอบตัว ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ทุกระดับ มักจะเป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำงานเป็นอย่างมาก เรื่องงานเชื่อถือและเชื่อใจเขาได้เลยค่ะ เจ็ด ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็น ถึง หกโมงห้าสิบเก้านาที หรือผู้ที่เกิดเวลาไก่ค่ะ บุคลิกในตัวคุณเป็นคนเข้มแข็ง หยิ่งยโส หัวรุนแรงขวางโลก หัวโบราณ ชอบแต่งตัวดูดี ใช้ของมีราคามีรสนิยมที่ดี ในส่วนลึก จิตใจเป็นพวกนักอนุรักษ์นิยมด้วยค่ะ นิสัยในตัวคุณ เป็นคนค่อนข้างเจ้าระเบียบ จู้จี้ บ่นเก่ง ขี้หงุดหงิดง่าย ไม่ยอมเสียเงินแบบไร้ค่า ยกเว้น เรื่องสร้างภาพพจน์ต้องดูดีค่ะ คุณมีหัวในการบริหาร การควบคุม มีความเด็ดขาด ละเอียดถี่ถ้วนที่ดี สู้ไม่ถอย แม้จะเจออุปสรรค ยามอารมณ์ดี จะเป็นคนสนุกสนานค่ะ ชอบเล่น เป็นคนใจกว้าง มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ไม่ชอบใช้อำนาจ เกลียดคนที่อวดเบ่งเป็นที่สุดค่ะ แปด ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่ม จนถึงสองทุ่มห้าสิบเก้านาที หรือผู้ที่เกิดเวลาหมา บุคลิกในตัวคุณ เป็นคนรักคุณธรรม รักความถูกต้อง เป็นคนซื่อสัตย์จริงใจมากๆ จนถึงขั้นยึดมั่น ยึดถือ ยืดหยุ่นไม่เป็นค่ะ คิดและทำอะไรตรงๆ ทื่อๆ ไปหมดซะทุกอย่าง ไม่กล้าแหกกฎระบบระเบียบจนเกินไป เป็นคนที่มีความขยัน มีความฉลาด แต่พลิกแพลงไม่ค่อยจะเป็นค่ะ เอาตัวอาจจะไม่ค่อยรอดในบางครั้ง นิสัยในตัวคุณเกิดมาเป็นนักปกป้องคุ้มครองคนอื่น มองโลกแบบตรงไปตรงมา ไม่เพ้อฝัน ไม่โรแมนติก เป็นคนติดตลก มองโลกในแง่ดี เรื่องเสียสละ คุณเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเลยแหละค่ะ เป็นคนที่จริงใจแบบไม่มีใครเทียบได้ เก้า ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลา สามทุ่ม จนถึง สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที หรือผู้ที่เกิดเวลาหมู บุคลิกของคุณ ช่วงเวลานี้เป็นเวลาพักผ่อน จึงทำให้คุณเป็นคนที่ขี้เกียจนิดๆ เฉื่อยหน่อยๆ รักความเรียบง่าย ไม่มากเรื่อง สุภาพอ่อนโยน เป็นคนใจดีอบอุ่น มีความนุ่มนวลจริงใจ ชอบแต่งตัวแบบผู้ดีผู้ดี รูปร่างมักจะแข็งแรงสมบูรณ์ดี รสนิยมดีค่ะ นิสัยในตัวคุณเป็นคนจิตใจดี จริงใจ มีอารมณ์สุนทรี รักดนตรี รักศิลปะ มีความโรแมนต์ในหัวใจ เป็นคนพูดน้อย แต่เอาใจเก่ง ใจกว้าง เป็นคนให้อภัยผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ถ้าถูกทำร้าย ก็จะสู้แบบหมูป่า สู้แบบถวายชีวิต ความคิดและการกระทำ จะเป็นในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป รอบคอบ ใจเย็น จนมั่นใจแล้วถึงจะลุย เป็นคนชอบทำอาหารค่ะ ชอบกิน และเป็นแม่บ้านพ่อเรือนที่ดีค่ะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากที่สุด สิบ ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลา ห้าทุ่มตรง ถึงเที่ยงคืนห้าสิบเก้านาที หรือผู้ที่เกิดเวลาหนู บุคลิกของคุณเป็นคนกระตือรือร้น ร่าเริง ปราดเปรียวสดใส แต่มีความระแวดระวังค่ะ เป็นคนฉลาดหัวไว ไหวพริบดี ตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม อาจจะดูขรึมขรึมพูดน้อย เฉยชา แต่มีมารยาท เป็นคนที่รักเพื่อนค่ะ ชอบมีความสุขในหมู่เพื่อนๆ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่มีน้ำใจ นิสัยในตัวคุณ เป็นคนเจ้าระเบียบ บากบั่นมุ่งมั่นที่สูง ปรับตัวเก่งค่ะ จุดเด่นของคุณ เป็นคนขยัน สะสมเก่ง คุณจึงมีเงินสำรองซ่อนไว้แบบไม่มีใครรู้ เป็นคนที่มีความรักแบบผู้ให้ รักบ้าน รักครอบครัว แต่ก็รักอิสระในตัวเอง ไม่ชอบผูกมัดกับใครง่ายๆ จึงมักจะเป็นคนที่มีครอบครัวยากค่ะ สิบเอ็ด ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลาตีหนึ่ง จนถึงตีสองห้าสิบเก้านาที หรือผู้ที่เกิดเวลาวัว บุคลิกของคุณ เป็นคนที่ทำอะไรช้ากว่าคนอื่น ท่าทางแข็งแรงบึกบึน เป็นคนที่อึดมากๆ แต่เฉื่อย แบบใจเย็นๆ แบบชิลๆค่ะ เป็นคนที่โกรธยาก แต่ถ้าโกรธแล้ว เหมือนระเบิดลงเลยทีเดียวค่ะ นิสัยในตัวคุณ เป็นคนบากบั่นมีระเบียบ เป็นคนอดทนค่ะ มีความขยันหนักแน่น จัดอยู่ในพวกที่สมบูรณ์แบบ ชอบทำอะไรตรงไปตรงมาค่ะ แต่ไม่รู้จักปรับตัว ไม่ค่อยมีเล่ห์เท่าไหร่ เป็นคนทื่อๆตรงๆ จนเหมือนไม่ทันเหลี่ยมคนอื่นค่ะ เป็นคนที่ขาดความอารมณ์ขัน อาจจะออกแนวตลกฝืดๆค่ะ ไม่ชอบความรุนแรง การทะเลาะวิวาท แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ ควรจะเปลี่ยนเป็นบัวกระทิงขวิดสุดฤทธิ์ทันที สิบสอง ผู้ที่เกิดตั้งแต่เวลาตีสามจนถึงตีสี่ห้าสิบเก้านาทีหรือผู้ที่เกิดเวลาเสือ บุคลิกในตัวคุณเป็นคนหุนหันพลันแล่นก้าวร้าวเข้มแข็ง เป็นผู้มีอำนาจ มั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนดวงแข็งค่ะ กล้าหาญและเด็ดเดี่ยว มีความเซ็กซี่เป็นเสน่ห์ของคุณที่น่าดึงดูดใจผู้อื่นค่ะ นิสัยในตัวคุณนะคะ มีความใจกล้า เด็ดเดี่ยว ไม่จุกจิกกับเรื่องเล็กๆ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แต่ขาดความรอบคอบไปบ้างในบางครั้ง เป็นคนใจดี และชอบเสียสละ ชอบฉายเดี่ยวค่ะ อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ มองโลกในแง่ดี เป็นคนอารมณ์ขัน อาจจะขี้โม้หน่อยๆ มีความรักที่โรแมนติกมาก แต่ความตรงของคุณทำให้มองทุกอย่างเป็นสีขาวกับดำเท่านั้น ไม่มีสีเทา จึงทำให้คุณเป็นคนไม่ค่อยออมชอมกับใครสักเท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างคะ นิสัยในตัวคุณ จากช่วงเวลาเกิดของคุณ ตรงไม่ตรงอย่างไร คอมเมนต์มาบอกเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ